คือนักโทษในเรือนจำเนี่ยนักโทษส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่รอวันพ้นโทษหมายความว่าอยู่ทำตัวดีมีอภัยโทษมีวันลงวันลดทำตัวดีให้ได้พ้นโทษเพราะว่าเขามีเขาเรียกว่าอะไรมีคนที่รักรออยู่ข้างนอกหรือว่ามีคนที่รักครอบครัวคอยหมั่นมาเยี่ยมเอาใจใส่
ครับ
แต่นักโทษอย่างผมเนี่ยเขาเรียกว่านักโทษกลุ่มพิเศษในเรือนจำมีประมาณสักไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกนักโทษกระเลวกระล่านักโทษเกเรนักโทษที่ไม่มีญาติพี่น้องไม่มีความหวังใดๆทั้งสิ้นเวลาเราเข้ามาอยู่ในเรือนจำหรือนักโทษเก่ารอบ ซ้ำซาก เราจะรู้วิธีการอยู่คุก บางครั้งเนี่ยเราจำเป็นต้องถีบตัวเองมาให้เป็นนักโทษกลุ่มพิเศษหรือผู้มีอิทธิพลหรือเป็นขาใหญ่ในคุกเพื่ออยู่สบายเพราะเราไม่มีญาติเยี่ยม งั้นเราต้อง ดิ้นรนทุกอย่างเพื่อให้เราสามารถอยู่สบายตามอัตภาพอย่างเช่นเราอาจจะกินดีกว่าคนอื่นมียาเสพติดในยุคสมัยก่อนที่มันเข้ามาได้เราจะได้รับเรามีที่นอนดีกว่าคนอื่นแต่ว่าสิ่งที่เราต้องแลกมาการต่อคดีการถูกทำร้ายหรือการไม่ได้กลับบ้านอะไรประมาณนี้ครับ คือมันเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่หน้าอ่อนไม่ค่อยมีความสุขถ้าเราจะเจาะลึกจริงๆอ่ะส่วนใหญ่นักโทษชายที่คุณเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์ว่าออกมาปล้นทรัพย์เขาออกมาข่มขืนผู้หญิงคนพวกนี้ถูกกระทำในคุกอาจจะถูกรุมข่มขืนอยู่ก็ได้ คุณเคยเห็นไหมข้างนอกเนี่ยเป็นขาใหญ่เป็นมือปืนเจ๋งเก๋า
ครับ
เข้าไปในคุกเป็นแมวเลยนะ
อืม
เพราะระบบในคุกเนี่ยเขาระบบคนหมู่มาก
ครับ
ลุมทำร้ายคนหมู่น้อยนั่นหมายความว่าคนที่หน้าตาดีๆเนี่ยหรือว่าคนที่มีความหล่ออยู่ข้างนอกอาจจะอาจจะหล่อแต่เข้าไปในคุกเนี่ยสวยอย่างเช่นยกตัวอย่างผมเนี่ยทำไมผมถึงกลายเป็นคนเกเรเพราะตอนอายุสิบห้าผมถูกจับเนี่ยผมถูกขาใหญ่รุมกระทืบเพราะเขาต้องการจะเอาก้นผมแต่มันมีคนช่วยผมไว้มันก็เลยสอนผมว่าเฮ้ยถ้าผมอยู่ในคุกเนี่ยผมจะยอมไม่ได้ถ้ายอมเนี่ยผมต้องโดนกระทำแบบนี้แล้วผมรับไม่ได้มันก็ทำให้ผมได้เรียนรู้พฤติกรรมในการเกเรขึ้นมาสะสมมาเรื่อยๆไอ้การเป็นขาใหญ่คือในคุกเพราะว่าผมติดคุกมาทั้งหมดเก้ารอบ รอบที่หนึ่งถึงรอบที่เจ็ดเนี่ยเหมือนเราสะสมประสบการณ์เหมือนเรามีความช่ำชองในการอยู่คุกถามว่าทำไมเราพ้นโทษออกมากลับตัวไม่ได้เราเป็นคนที่ไม่มีไอดอลเราเป็นคนที่คนจนออกมาอยู่ตามสลัมไม่มีคนคอยชี้แนะเราวันๆก็อยู่แต่กลุ่มเพื่อนที่ใช้ยาเสพติดมันก็ทำเราเนี่ยคิดไม่ได้วนซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่แต่ในเรือนจำแล้วเราก็ดันไปรู้สึกคิดว่าเฮ้ยการอยู่ในเรือนจำเราน่าจะช่ำชองกว่าการอยู่โลกภายนอก คิดว่าในคุกมีคนที่เข้าใจเรามีเพื่อนเรามีคนภาษาเดียวกับเรามันทำให้เราตอนในช่วงช่วงช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าเราน่าจะเป็นคนคุก คือถ้าถ้าถ้าทุกวันนี้หมายถึงว่าสิทธิในคุกใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าในคุกเนี่ยคือเข้าไปอยู่ในกฎในระเบียบนะครับคุณอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบเนี่ยไม่ทำตัวให้โดดเด่นไม่แหลมเรียนรู้ที่จะอยู่ตามทุกๆคนเนี่ยคุณก็จะอยู่รอดปลอดภัย
อือฮึ
แต่ส่วนใหญ่นักโทษในเรือนจำส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยพอมีจังหวะเนี่ยก็อยากจะมีตัวตน
ครับ
อยากจะแหลมทำอะไรผิดต่อคนหมู่มาก
ห้าม
อ่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้เขาอยู่ยากเพราะเกิดคนหมั่นไส้เกิดคนไม่ค่อยชอบแบบนี้ครับผมอยากอยากบอกตรงนี้ผมเคยผ่านชีวิตทำชั่วมาค่อนข้างเยอะนะครับทำชั่วมากเลยนะ
อือฮึ
แล้ววันนี้ผมก็พยายามทำดีแค่ดูแลครอบครัวดูแลลูกดูแลอะไรแล้วก็มีโอกาสช่วยเหลือสังคมผมว่ามันทำง่ายกว่าแต่เราไม่กล้าทำอย่างยกตัวยกตัวอย่างเนี่ยที่ถามผมเนี่ย
ครับ
ผมถามน้องเนี่ยสมมติน้องเดินไปปุ๊บเจอคนแก่กำลังเข็นรถขึ้นสะพานเข็นไม่ไหวอยู่กลางสี่แยก น้องจะกล้าไปช่วยไหม
ถ้าเป็นผมผมช่วย
อ่ะถูกไหม
อ่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันง่ายมากนะการเข้าไปปุ๊บแล้วยกขึ้นแต่หลายคนรู้สึกอายไง
อืม
เฮ้ยไปช่วยแล้วก็จะเอาหน้าไหมแต่เวลาคุณทำสิ่งไม่ดีมันยากนะมันต้องคิดมันต้องไต่ตอง
ครับ
ไปฉกชิงวิ่งราวไปค้ายาไปต่อยตีคนมันต้องคิดถูกไหมฮะแต่อย่างเงี้ยมันไม่ต้องคิดเลยมันแค่ดันขึ้นไปพอผมเริ่มทำอย่างเงี้ยบ่อยๆเข้าผมรู้สึกว่าการทำดีเนี่ยมันง่ายกว่าการทำชั่วแต่แค่เราไม่กล้าที่จะทำมันเท่านั้นเองครับอยากจะฝากถึงทุกๆคนนะครับ วันนี้ถ้าเกิดพ้นโทษออกมาแล้วเนี่ยเราเลือกได้นะเลือกที่จะอยู่ในสังคมได้มีอาชีพการงานสุจริตวันนี้มีอดีตโทษมากมายเลยนะครับที่ประสบความสำเร็จอยู่ในโลกภายนอกวันนี้เราต้องมาอยู่ในโลกภายนอกดีกว่านะอย่าทำตัวเองให้กลับเข้าไปสู่กระบวนการแบบเดิมขอให้จำวันยากลำบากที่สุดตอนที่เราอยู่ในคุกให้ดีทุกวันนี้ผมยังจำวันนั้นอยู่เลยครับ